สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเส้นทางศรัทธา เคยมีคำกล่าวโบราณเตือนใจนักรบเอาไว้ว่า ศัตรูที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า ยังไม่น่ากลัวเท่ามิตรจอมปลอมที่ยืนอยู่ข้างกาย เพราะศัตรูที่ชัดเจนเรายังระวังหน้าได้ แต่คนที่ทำทีเป็นมิตร แล้วซ่อนมีดไว้ข้างหลังนี่แหละครับ คือหายนะที่ร้ายแรงที่สุด วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่าแค่นิทานปรัมปรา แต่ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสัมผัสรอยแค้นของแผ่นดิน รอยแค้นที่ฝังลึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ไทยมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปี เรื่องราวที่ทำให้บูรพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ที่ไม่เคยหวั่นเกรงต่อกองทัพพนานับแสน แต่กลับต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจที่สุด จากน้ำมือของเพื่อนบ้านอย่างเมืองละแวก หรือกัมพูชาในสมัยนั้น คุณผู้ชมลองมองสถานการณ์บ้านเมืองเราในตอนนี้สิครับ ภาพข่าวการปะทะกันที่ชายแดน เสียงปืนที่ยังดังอยู่ และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาในปัจจุบัน มันทำให้เรารู้สึกคุ้นๆไหมครับ เหมือนภาพซ้อนที่ฉายซ้ำไปซ้ำมา เพราะในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยา ความไว้ใจที่เรามอบให้เขา มันแลกมาด้วยเลือดและน้ำตาของคนไทยนับไม่ถ้วน ในยามที่อยุธยาแข็งแกร่ง เขาก็เข้ามานอบน้อม ขอเป็นเมืองพี่เมืองน้อง ส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวาย แต่พอเราเพลี่ยงพล้ำ หรือเราติดพันศึกหนักกับพม่าทางทิศตะวันตก เขาเนี่ยแหละครับ ที่ยกทัพมาตลบหลังเราทางทิศตะวันออก กวาดต้อนผู้คน เผาบ้านเรือน ซ้ำเติมคนเจ็บอย่างเลือดเย็น พฤติกรรมแบบหอกข้างแครนี้นี่เอง ที่บ่มเพาะความแค้นในพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนเรศวรมร จนกลายเป็นที่มาของวาจาสิทธิ์ที่สาปแช่งคนทรยศ และนำไปสู่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่โลกต้องจารึก พิธีกรรมที่จะล้างความอัปยศด้วยเลือด แต่ก่อนจะไปถึงจุดแตกหักที่น่าสะพรึงกลัวนั้น เราต้องย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของชนวนเหตุสำคัญ เมื่อน้ำอดน้ำทนของพระองค์ท่านสิ้นสุดลง และทรงประกาศว่าจะไม่ขอญาติดีกับคนเนรคุณอีกต่อไป และเมื่อเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปในห้วงเวลานั้น คุณผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการถึงสภาพบ้านเมืองของเราดูนะครับ ในยุคที่กรุงศรีอยุธยากำลังบอบช้ำอย่างแสนสาหัส หลังจากที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้กับพระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เวลานั้น อยุธยาเปรียบเสมือนคนป่วยหนักที่กำลังนอนพงาบงาบอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เลือดไหลโทมกาย กำลังวังชาที่เคยมีก็ถกถอยลงไปจนแทบไม่เหลือ ศักดิ์ศรีความเป็นมหาอำนาจในอุษาคเนย์ถูกพม่าเหยียบย่ำจนจมดิน ผู้คนถูกกวาดต้อนไปหงสาวดีนับแสน ทิ้งให้บ้านเมืองรกร้าง เหลือเพียงผู้เฒ่าผู้แก่ เด็ก และผู้หญิงที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหวาดผวา ในยามที่เสือลำบากแบบนี้แหละครับ ที่สัญชาตญาณของนักล่าฉวยโอกาสเริ่มทำงาน ทางทิศตะวันตกเรามีเจ้าพ่อใหญ่อย่างพม่าคอยกดหัวอยู่ แต่ทางทิศตะวันออก เพื่อนบ้านที่เราคิดว่าเป็นมิตรอย่างละแวก หรือกัมพูชาในสมัยนั้น กลับมองเห็นอยุธยาเป็นเพียงเหยื่ออันโอชะ คุณลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่สมเด็จพระมหาธรรมราชา พระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวร ทรงพยายามประคับประคองบ้านเมืองที่แตกสลาย พยายามฟื้นฟูไร่นา พยายามรวบรวมไพร่พลให้กลับมาเป็นปึกแผ่น แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับตอบแทนจากทางละแวก ไม่ใช่ข้าวปลาอาหาร ไม่ใช่ความช่วยเหลือ แต่กลับเป็นกองทัพโจรที่คอยเข้ามาปล้นสะดมตามตะเข็บชายแดน ทุกครั้งที่พม่ายกทัพมาประชิดพระนคร หรือทุกครั้งที่อยุธยาต้องเกณฑ์ไพร่พลไปช่วยรบทางเหนือ ทางละแวกก็จะทำตัวเหมือนอีแร้งที่รอจังหวะเผลอ คอยยกทัพลัดเลาะเข้ามาทางปราจีนบุรี ทางฉะเชิงเทราเข้ามาตีหูเมืองชั้นใน กวาดต้อนลูกหลานชาวไทยไปเป็นเชลย เผาทำลายวัดวาอาราม ขโมยเสบียงอาหารที่เราอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง มันเจ็บปวดนะครับ เจ็บปวดยิ่งกว่าการรบซึ่งหน้า เพราะนี่คือการซ้ำเติมในวันที่เราล้มลง สมเด็จพระนเรศวรในวัยหยุ่ม ทรงตระหนักถึงความเจ็บปวดข้อนี้ดีที่สุด พระองค์ทรงเติบโตมาในฐานะองค์ประกันที่หงสาวดี ทรงเห็นความยิ่งใหญ่ของศัตรู แต่เมื่อเสด็จนิวัตพระนคร กลับมาเห็นบ้านเมืองตัวเองถูกรังแกจากทั้งสองด้าน มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนความกลับกลอกของละแวกได้อย่างชัดเจนที่สุด และเป็นเหตุการณ์ที่นักประวัติศาสตร์หลายท่าน ลงความเห็นว่านี่คือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ไม่มีวันประสานคืน นั่นคือ ยามที่พระนเรศวรทรงเริ่มแข็งข้อกับพม่าทรงเริ่มสะสมกำลังพลเพื่อเตรียมประกาศอิสรภาพ ทางละแวกเห็นท่าทีว่าอยุธยาเริ่มจะฟื้นตัว ก็รีบส่งทูตเข้ามาเจรจา ทำทีเป็นว่าจะขอช่วยรบ จะขอเป็นพันธมิตรช่วยต้านศึกหงสาวดี คำหวานหูที่พร่ำบอกว่าเราเป็นพี่เป็นน้อง จะไม่ทิ้งกันยามยาก ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเพื่อให้เราตายใจ แต่ในความจริง พอถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวาน เมื่อพระนเรศวรต้องยกทัพลวงออกไปรับศึกใหญ่ กองทัพละแวกที่บอกว่าจะมาช่วย กลับเป็นกองทัพที่คอยจ้องจะตลบหลังเรา คุณผู้ฟังครับ ความแค้นนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่มันคือการสะสมความคับแค้นใจมานานนับสิบปี เหมือนน้ำที่ค่อยๆต้มจนเดือดพล่าน ท่านลองนึกถึงหัวอกของสมเด็จพระนเรศวรดูสิครับ พระหัตถ์ข้างหนึ่งต้องถือดาบสู้กับมหาอำนาจพม่าที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น แต่สายพระเนตรอีกข้างต้องคอยระแวงหลังว่า ไอ้เพื่อนบ้านตัวดีที่ปากหวานก้นเปรี้ยวคนนี้ มันจะเอามีดมาแทงหลังเราเมื่อไหร่ มันคือความรู้สึกของคนที่มีหอกข้างแคร่ นอนตาไม่เคยหลับ สนิทใจไม่เคยได้ จนในที่สุด ฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลง เมื่อพฤติกรรมของพระยาละแวกเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ปล้นเมืองเล็กเมืองน้อย แต่ถึงขั้นยกทัพมาประชิดพระนครศรีอยุธยาในยามที่เราเผลอ หวังจะเผาเมืองหลวงของเราให้วอดวาย นาทีนั้นเองครับ ที่แววตาของนักรบผู้กู้ชาติ ไม่ได้มองไปที่หงสาวดีเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่หันขวับกลับมามองทางทิศตะวันออก ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปตลอดกาล สายตาที่ไม่ได้มองว่านี่คือเพื่อนบ้าน แต่มองว่านี่คือศัตรูที่ไร้สัจจะ และจำเป็นต้องเด็ดหัวทิ้งเสีย เพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนหนามตำเท้าอีกต่อไป ความอดทนของมหาราชย่อมมีขีดจำกัด และเมื่อขีดจำกัดนั้นมาถึง สิ่งที่ตามมาคือพายุแห่งการล้างแค้น ที่จะจารึกชื่อของพระนเรศวรไว้ในฝันร้ายของชาวละแวกไปชั่วกัปชั่วกัลป์ และความเด็ดขาดนั้นเริ่มต้นจากการเตรียมการที่เหนือความคาดหมายนำไปสู่ตำนานอาวุธคู่กาย ที่แสดงถึงความบ้าบิ่นและกล้าหาญอย่างที่สุด เมื่อไฟแห่งความแค้นมันลุกโชนจนถึงขีดสุด กองทัพของสมเด็จพระนเรศวรก็ไม่ได้เคลื่อนพลด้วยความโกรธเกรี้ยวเพียงอย่างเดียวครับ แต่เคลื่อนพลด้วยความเงียบเชียบ เยือกเย็น และเต็มไปด้วยจิตสังหารที่น่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าพายุที่กำลังก่อตัวก่อนจะถล่มราบเป็นหน้ากลอง ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามผมนะครับ หลังจากที่ทรงเสร็จศึกจากหงสาวดี พระองค์ไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปแม้แต่น้อย ทรงเบนหัวเรือรบและกรีธาทัพมุ่งตรงไปยังเมืองละแวกทันที เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว คือต้องเด็ดหัวใจของศัตรูที่คอยแทงข้างหลังให้ได้ และเมื่อกองทัพอยุธยาไปถึงหน้ากำแพงเมืองละแวก ต้องบอกว่าเมืองนี้ไม่ได้ตีกันง่ายๆนะครับ ในพงศาวดารระบุไว้ชัดเจนว่า เมืองละแวกมีชัยภูมิที่แข็งแกร่งมาก มีกำแพงสูงตระหง่าน มีคูเมืองกว้างและลึก แถมยังมีขวากหนามป้องกันหนาแน่น พระยาละแวกเองก็มั่นใจในป้อมปราการของตัวเอง คิดว่าต่อให้พระนเรศวรเก่งแค่ไหน ก็คงทำได้แค่ล้อมเมืองไว้ รอให้เสบียงหมดแล้วก็คงท้อถอยกลับไปเอง แต่พระยาละแวกคิดผิดถนัดครับ เพราะเขาประเมินหัวใจของราชสีห์แห่งอุษาคเนย์ต่ำเกินไป ในค่ำคืนที่มืดมิด คืนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆบดบังจนมองไม่เห็นแสงดาว บรรยากาศรอบค่ายละแวกเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดยอดไม้หวีดหวิว เหมือนเสียงวิญญาณที่กำลังร้องโหยหวน สมเด็จพระนเรศวรไม่ได้ประทับสั่งการอยู่บนหลังช้าง หรือนั่งบัญชาการอยู่ในกระโจมที่ปลอดภัย แต่พระองค์ทรงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีกษัตริย์พระองค์ไหนในโลกกล้าทำ นั่นคือการนำหน่วยจู่โจมด้วยพระองค์เองครับ ท่านผู้ฟังครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ ชายรูปร่างสันทัด แววตาดุดันทรงพลัง ในชุดนักรบที่ประเปื้อนฝุ่นโคลน ค่อยๆ ลัดเลาะฝ่าความมืด ข้ามคูเมืองที่เต็มไปด้วยอันตราย พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะพังประตูเมืองในทันที แต่ทรงมาเพื่อท้าทายและทำลายขวัญของข้าศึกให้ย่อยยับ และวินาทีประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้น เมื่อพระองค์ทรงนำทหารปีนขึ้นระเนียดค่ายของข้าศึก ในจังหวะที่ต้องใช้สองมือโหนตัวปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูง ชันและลื่น พระหัตถ์ทั้งสองไม่ว่างที่จะถืออาวุธ แต่จิตวิญญาณของนักรบนั้นวางดาบไม่ได้ วินาทีนั้นเองครับ ที่พระองค์ทรงใช้พระโอษฐ์หรือปากของพระองค์คาบพระแสงดาบคู่กายเอาไว้แน่น ภาพของกษัตริย์นักรบที่ปีนกำแพงเมืองศัตรู โดยมีดาบคาบอยู่ที่ปาก แววตาที่จ้องมองขึ้นไปข้างบน ไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อย มีแต่ความมุ่งมั่นที่จะเอาเลือดศัตรูมาล้างแผ่นดิน ภาพนี้แหละครับ คือกำเนิดของตำนาน พระแสงดาบคาบค่าย ลองจินตนาการถึงแรงกัดของฟันที่ต้องขบลงบนด้ามดาบหรือสันดาบที่เย็นเฉียบ มันต้องใช้พลังใจขนาดไหนครับ มันไม่ใช่แค่การคาบของ แต่มันคือการประกาศศักดาว่า กูจะไปเอามึงถึงในห้องนอน พอพระองค์ปีนขึ้นไปจนเกือบจะถึงเชิงเทิน ทหารละแวกที่เฝ้ายามอยู่ พอเห็นเข้าก็ตกใจสุดขีดครับ นึกว่าปีศาจหรือยมทูตบุกมา พวกมันระดมยิงธนู ระดมแทงหอกลงมาอย่างบ้าคลั่ง ในพงศาวดารเล่าว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงถูกอาวุธของข้าศึกพุ่งสวนลงมา จนพระองค์เกือบจะเพลี่ยงพล้ำ ร่วงหล่นลงมาจากค่าย แต่ด้วยพระบารมีและความชำนาญ พระองค์ทรงใช้ดาบปัดบ้องและถอยร่นลงมาได้อย่างปลอดภัย หลายคนอาจจะมองว่า เอ้า ก็ปีนไม่สำเร็จนี่ ก็ถูกตีตกมานี่ แต่ช้าก่อนครับท่านผู้ฟัง ในทางจิตวิทยาการสงคราม การกระทำในคืนนั้น มันสร้างความเสียหายรุนแรงยิ่งกว่าการเอาปืนใหญ่ยิงถล่มกำแพงเมืองเสียอีก ทำไมหรอครับ เพราะเช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวลือเรื่องพระยายมคาบดาบปีนค่าย มันแพร่สะพัดไปทั่วเมืองละแวก ทหารเขมรขวัญหนีดีฝ่อกันหมด ต่างพูดกันว่า ขนาดกำแพงสูงเสียดท้า กษัตริย์อยุธยายังปีนขึ้นมาถึงหัวบันไดบ้าน ถ้าพระองค์เอาจริง พวกเราจะเหลือรอดหรือเปล่า ความกลัวมันกัดกินหัวใจคนในเมืองจนแทบไม่เป็นอันกินอันนอน และพระแสงดาบเล่มนั้นจากอาวุธเหล็กธรรมดาก็กลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของความเด็ดเดี่ยวที่สะกดข่มขวัญศัตรู ใครเห็นดาบเล่มนี้ก็ต้องสยบยอม มันคือดาบที่อาบไปด้วยน้ำลาย อาบไปด้วยลมหายใจ และอาบไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความแค้นของสมเด็จพระนเรศวร
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้พี่น้องเห็นครับว่า บรรพบุรุษของเราไม่ได้รบด้วยกำลังอย่างเดียว แต่รบด้วยใจที่เหนือกว่า และเมื่อขวัญของศัตรูถูกทำลายจนพินาศแล้ว ก็ถึงเวลาแห่งการชำระความแค้นขั้นเด็ดขาด ขั้นตอนสุดท้ายที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ และกลายเป็นตำนานอาถรรพ์ที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้
และเมื่อขวัญของทหารละแวกกระเจิงไปหมดสิ้น เพราะอิทธิฤทธิ์ของพระแสงดาบเล่มนั้น กำแพงเมืองที่ว่าสูงเสียดฟ้า คูเมืองที่ว่าลึกสุดหยั่ง ก็ไม่อาจต้านทานเพลิงแห่งความมุ่งมั่นของกองทัพอยุธยาได้อีกต่อไป ในที่สุด กรุงละแวกก็แตกพ่ายยับเยิน ประตูเมืองถูกพังทลายลง พร้อมกับเสียงโห่ร้องกึกก้องของทหารไทยที่อัดอั้นตันใจมานานนับสิบปี แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวครับ เพราะจุดจบที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่จับตัวพระยาละแวกได้ต่างหาก ท่านผู้ฟังครับ นาทีนี้แหละครับ ที่บรรยากาศมันเปลี่ยนจากสมรภูมิรบที่วุ่นวาย กลายเป็นความเงียบสงัดที่น่าขนลุก เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมีพระราชบัญชาให้จัดเตรียมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาพิธีหนึ่ง พิธีที่คนรุ่นหลังอย่างเราได้ยินชื่อแล้วต้องยกมือท่วมหัว นั่นคือพิธีปฐมกรรม ผมอยากให้ท่านทำความเข้าใจคำนี้ให้ลึกซึ้งก่อน ปกติแล้วตามโบราณราชประเพณี เวลาจะตัดไม้ข่มนามหรือทำพิธีปฐมกรรม ก่อนออกศึกสงครามหรือหลังเสร็จศึก ส่วนใหญ่มักจะใช้รูปปั้น หรือหุ่นฟาง หรือต้นไม้ที่มีชื่อพ้องกับศัตรู เอามาทำพิธีฟันคอ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย เป็นกุศโลบายทางจิตวิทยา แต่สำหรับศึกครั้งนี้สำหรับศัตรูที่ชื่อว่าพระยาละแวก คนที่ตระบัดสัตย์ คนที่ลอบกัดทีเผลอ คนที่ทำให้คนไทยต้องบ้านแตกสาแรกขาด แค่หุ่นฟางมันไม่เพียงพอที่จะดับไฟแค้นในพระทัยของสมเด็จพระนเรศวรได้ครับ ตำนานและพงศาวดารบางฉบับได้บันทึกเหตุการณ์ในวันนั้นไว้อย่างน่าสะพรึงกลัว ลองจินตนาการภาพพลับพลาพิธีที่ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง รายล้อมด้วยราชวัตรฉัตรธง เครื่องบวงสรวงสังเวยเทวดาฟ้าดินครบถ้วน พราหมณ์ปุโรหิตนุ่งขาวห่มขาว นั่งร่ายมนต์ด้วยเสียงทุ้มต่ำ กลิ่นกำยานลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ ผสมกับกลิ่นคาวเลือดที่ยังจางๆอยู่ในอากาศ ณ ลานพิธีนั้น สมเด็จพระนเรศวรประทับนั่งอยู่บนพระแท่นที่ยกสูง สายพระเนตรอันคมกริบจ้องมองลงมายังเบื้องล่าง ที่นั่นคือร่างของพระยาละแวกที่ถูกพันธนาการมัดตราสังอย่างแน่นหนา นั่งคุกเข่าก้มหน้าอยู่ต่อหน้าพระพักตร์
ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ว่าในใจของพระยาละแวกตอนนั้นจะรู้สึกอย่างไร จากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยคิดจะเผาอยุธยา ตอนนี้กลับต้องมานั่งรอความตายในฐานะเครื่องสังเวย และแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศก้องต่อหน้าทหารหาญและเทวดาฟ้าดินว่า การกระทำครั้งนี้มิใช่ทำเพื่อความสะใจส่วนตัว แต่เพื่อล้างอาถรรพ์และล้างเสนียดจันไรที่ติดอยู่ที่พระบาทของพระองค์ เสนียดที่เกิดจากการถูกคนทรยศหักหลัง เสนียดที่เกิดจากการเหยียบย่ำดินแดนของคนไร้สัจจะ ตามตำนานเล่าว่า เพชฌฆาตได้ทำการประหารพระยาละแวกณลานพิธีนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบ คือการรองรับพระโลหิต หรือเลือดจากลำคอของกษัตริย์ละแวกใส่ลงในพานทอง เลือดสีแดงฉานที่ยังอุ่นๆไหลรินลงมาจนเต็มพาน จากนั้นพราหมณ์ก็นำพานใส่เลือดนั้นเข้าไปถวายแด่พระสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ทรงยื่นพระบาทหรือเท้าทั้งสองข้างออกมา และทรงให้พราหมณ์ชำระล้างพระบาทของพระองค์ด้วยเลือดของศัตรู ท่านผู้ฟังครับ ขนลุกไหมครับ ภาพของเลือดกษัตริย์ผู้ทรยศที่ถูกใช้น้ำต่างน้ำล้างชโลมลงไปที่เท้าของผู้ชนะ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งและรุนแรงมาก มันคือการประกาศว่า คนที่ไม่รักษาสัจจะ คนที่เนรคุณ มีค่าไม่ต่างอะไรกับน้ำล้างเท้า เลือดทุกหยดที่ไหลผ่านพระบาทลงสู่พื้นธรณี มันเหมือนการชำระล้างความแค้นที่สะสมมานานนับสิบปี ให้มันลายหายไปสิ้นสุดกันที สิ้นสุดกันทีกับศัตรูที่ชื่อว่าละแวก วันนั้นท้องฟ้าอาจจะมืดครึ้ม ลมอาจจะหยุดพัด เหมือนธรรมชาติจะรับรู้ถึงแรงอาฆาต และบารมีอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ไพศาลออกมา พิธีกรรมนี้ไม่ใช่แค่การฆ่า แต่มันคือการข่มดวงชะตาเมืองละแวกให้จมดิน และเป็นการยกดวงชะตาเมืองอยุธยาให้ลอยเด่นขึ้นมาเหนือศัตรูทั้งปวง เป็นการประกาศศักดาให้หัวเมืองทั่วอุษาคเนย์ได้รับรู้ว่า อย่าได้คิดลองดีกับสยามประเทศ แม้ว่านักประวัติศาสตร์ในยุคหลังอาจจะมีข้อโต้แย้งว่า เหตุการณ์เอาเลือดล้างเท้านี้เกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงการเปรียบเปรยในพงศาวดารเพื่อยอพระเกียรติ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ จิตวิญญาณของเรื่องเล่านี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดขาดของบรรพบุรุษไทย ว่าเราใจดีได้กับทุกคน แต่ถ้าใครร้ายมา เราก็ร้ายตอบได้มากกว่าร้อยเท่าทวี และนี่คือที่มาของตำนานอันน่าเกรงขาม ที่ทำให้เขมรในยุคนั้นเข็ดขยาดไปอีกนานแสนนาน แต่ท่านผู้ฟังครับ กงล้อประวัติศาสตร์ มันหมุนเวียนเวียนไม่เคยหยุดนิ่ง รอยแค้นในอดีตอาจจะจางหายไปตามกาลเวลา แต่บทเรียนจากการกระทำในวันนั้น มันยังคงส่งเสียงสะท้อนมาถึงลูกหลานไทยในปัจจุบัน จากเลือดที่ล้างพระบาทในวันนั้น สู่สถานการณ์ชายแดนที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันมีความเชื่อมโยงบางอย่างที่น่าประหลาดใจ และเป็นเครื่องเตือนสติชั้นดีให้กับพวกเราทุกคน ที่กำลังยืนอยู่บนแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ว่า เราควรจะวางตัวอย่างไร ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยหรือไม่ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น ผมจะพาทุกท่านกลับมาสู่โลกปัจจุบัน มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่รั้วของชาติในตอนนี้กันครับ
ท่านผู้ฟังครับ รอยเลือดที่เคยชำระล้างพระบาทของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันนั้น แม้กาลเวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี จนระเหยแห้งหายไปเป็นฝุ่นผงธุลีดิน แต่สัจธรรมแห่งประวัติศาสตร์ที่ฝากไว้ในรอยเลือดนั้น ไม่เคยจางหายไปไหนเลย มันยังคงเวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้เหมือนเงาตามตัว ลองมองย้อนกลับมาดูที่ตัวเรา ที่ยุคสมัยปัจจุบันนี้สิครับ แม้ชื่อเมืองจะเปลี่ยนไป แม้รูปแบบการปกครองจะเปลี่ยนแปลง แต่สันดานของความขัดแย้ง และภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างเรากับเพื่อนบ้าน ก็ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นวงจรเดิมๆ ประวัติศาสตร์เปรียบเสมือนกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความไว้ใจคือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุด หากเรามอบให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคำว่ามิตรภาพ เสียงปืนที่ยังคงดังแว่วอยู่ที่ชายแดนในขณะนี้ ข่าวคราวการปะทะกัน ความตึงเครียดที่พี่น้องทหารกล้าต้องเผชิญอยู่ทุกเมื่อชั่ววัน มันคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงมองการไกลเพียงใด พระองค์ทรงทำให้เห็นแล้วว่า กับเพื่อนบ้านบางประเภท การเจรจาด้วยดอกไม้อาจจะใช้ไม่ได้ผลเท่ากับการเจรจาด้วยคมดาบและความเด็ดขาด ผมไม่ได้กำลังยุยงให้เรากระหายสงครามนะครับ แต่ผมกำลังพูดถึงความไม่ประมาท ตราบใดที่เขายังมองเราเป็นคู่แข่ง ตราบใดที่ประวัติศาสตร์ของเขายังปลูกฝังให้เกลียดชังเรา เราจะไปหลับตานอนกอดคัมภีร์โลกสวยอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ คือบททดสอบจิตใจคนไทยอีกครั้ง ว่าเราจะเข้มแข็งพอที่จะรักษาแผ่นดินที่บรรพบุรุษเอาเลือดเนื้อแลกมาได้หรือไม่ ท่านลองนึกภาพตามผมไปที่แนวหน้าสิครับ ในขณะที่เรากำลังนั่งฟังเรื่องเล่านี้อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ หรือนอนดูมือถืออย่างสบายใจ ยังมีคนกลุ่มหนึ่ง เหล่าทหารกล้า ลูกหลานของสมเด็จพระนเรศวร ที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย แบกปืนแทนหมอน หนุนขอนไม้ต่างเตียง ท่ามกลางเสียงแมลง และเสียงเท้าของผู้ไม่หวังดีที่คอยลักลอบเข้ามา พวกเขาเหล่านั้นล่ะครับ คือกำแพงมนุษย์ที่มีชีวิต
ในมือของทหารเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ถือดาบคาบค่ายเหมือนในตำนาน แต่ผมเชื่อสุดหัวใจว่าในหัวใจของพวกเขามีดวงวิญญาณของนักรบอยุธยาสิงสถิตอยู่เต็มเปี่ยม ปืนทุกกระบอกที่ประทับบ่า ดวงตาทุกคู่ที่จ้องมองผ่านกล้องเล็งฝ่าความมืด มันคือสายตาเดียวกับที่พระนเรศวรเคยจ้องมองลงมาจากกำแพงเมืองละแวก สายตาแห่งความหวงแหนแผ่นดิน สายตาที่บอกว่าใครรุกรานเข้ามาแม้แต่ตารางนิ้วเดียว มันต้องแลกด้วยชีวิต และในทางสายมูเตลู ทางสายศรัทธาที่เราเชื่อถือกัน ท่านเชื่อไหมครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงพระวิญญาณของบูรพกษัตริย์ไทย ไม่เคยทอดทิ้งลูกหลาน ท่ามกลางสมรภูมิที่ร้อนระอุ มีเรื่องเล่ามากมายจากทหารชายแดนที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะแคล้วคลาดจากกระสุน หรือรอดพ้นจากการเหยียบกับระเบิด หลายคนพกเหรียญสมเด็จพระนเรศวร หลายคนสักยันต์อักขระเลขยันต์ แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่คุ้มครองพวกเขาได้ดีที่สุดคือ บารมีแห่งความรักชาติ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้เป็นบทสรุปส่งท้าย ไม่ใช่ความเกลียดชังที่เรามีต่อเพื่อนบ้าน แต่เป็นความรักและความสามัคคีที่เราควรมีให้กันเอง ศัตรูภายนอกที่ว่าน่ากลัว ข้าศึกที่จ้องจะตลบหลังเราเหมือนพระยาละแวก ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าคนไทยกัดกันเองนะครับ ถ้าเราแตกสามัคคี ถ้าเรามัวแต่ทะเลาะกันเรื่องภายใน จนลืมไปว่าภัยคุกคามภายนอก มันจ่ออยู่ที่หน้าประตูบ้าน วันนั้นล่ะครับ ประวัติศาสตร์แห่งความเจ็บปวด อาจจะวนกลับมาซ้ำรอยเดิม ดังนั้นขอให้เรื่องราวตำนานพิธีปฐมกรรม และพระแสงดาบคาบค่าย เป็นเสมือนหมุดหมายเตือนใจ ขอให้เราส่งกำลังใจ ผ่านคลื่นความถี่ ผ่านคอมเมนต์ ผ่านกระแสจิต ไปยังทหารหาญทุกนายที่ยืนเฝ้ารั้วของชาติ และประชาชนพี่น้องคนไทยที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดน ขอให้รู้ว่าท่านไม่ได้สู้เพียงลำพัง ข้างหลังท่านยังมีคนไทยอีกเกือบ เจ็ดสิบ ล้านคน และเหนือศีรษะท่านขึ้นไป ยังมีดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คอยกางกั้นคุ้มภัย เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะรบหรือจะสงบ ขอให้จำไว้ว่า แผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครทรยศ ใครคิดคด ย่อมมีอันเป็นไปตามคำสาปแช่งในตำนาน แต่ใครที่กตัญญู ใครที่สู้เพื่อแผ่นดิน ย่อมได้รับความคุ้มครอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนอดีต รับฟังตำนานอันทรงพลังนี้มาอย่างยาวนาน หวังว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะปลุกไฟในใจของท่านให้ลุกโชนขึ้นมา รักและหวงแหนแผ่นดินเกิดของเราให้มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จงคุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ